อันนี้คือซูชิไรซ์นะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ จะเม็ดป้อมๆนะคะ เรามี smoked salmon อยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเป็นไส้ smoked salmon นะคะ ก็ ปกติเราจะไม่ค่อยชอบกินแซลมอนสดๆนะคะ ถ้าเป็น smoke แล้วจะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่ากินแล้วเราสบายใจกว่านะคะ เพราะว่าเราคิดมากไปค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยทานอะไรสดๆมากนะคะ ก็เลยคิดว่าเนี่ย smoked salmon เนี่ยก็คือ เป็น choice ที่ดีมากค่ะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบแซลมอนสดๆนะคะ ก็เอามาอบซะหน่อยอารมณ์ควันซะหน่อยเนาะ มันก็จะดูสบายใจกว่าเนาะในการกิน นี่ค่ะ ก็เนื้อแดงมากค่ะ ติดแน่นดีจังเลย แกะออกไม่ค่อยได้ค่ะไม่เป็นไรเนาะขาดก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเท่าที่เอาได้นี่แหละ สวยไม่สวยเราก็กินเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากค่ะ แตงกวาหั่นเอาไส้ออกนะคะ เอาเท่าที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ก็คือแผ่นสาหร่ายนะคะ สำหรับเอามาห่อค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาพับค่ะ ทำเป็นสี่นะคะ เพราะว่ามันสะดวกกับในการที่จะมาห่อเองแล้วก็ห่อแล้วก็ ทานไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราจะห่อแล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็เอามาหั่นแค่ครึ่งพอค่ะ แล้วเราก็ห่อเป็นยาวๆไปนะคะ แล้วเราก็มาหั่น แต่อันนี้เราทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อนญี่ปุ่นเขาแนะนำมาค่ะว่าเราไม่ต้องไปห่อให้เด็กๆหรอกเด็กๆเขาบางทีเขาก็อยากจะห่อเองกินเองเขาจะ enjoy กว่าเนาะ ถ้าเราห่อให้เขาแล้วก็หั่นไว้เป็นชิ้นๆให้เขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็เหมือน ไม่มีอะไรจะทำอะค่ะ ก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าห่อให้เขาแล้วเราก็ประหยัดเวลาที่จะต้องมายืนห่อนะคะ แล้วก็เด็กก็ ได้สนุกกับการห่อไปด้วย ห่อไปกินไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็คือทำให้มันง่ายขึ้นค่ะ บางทีก็ไม่มีเนื้อ ไม่มีปลาแซลมอน หรือไม่มีอะไรนะคะ ก็เอาแต่ผักอย่างเดียวก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ได้ข้าวแล้วค่ะ ข้าวซูชินะคะ เม็ดจะกลมๆป้อมๆนะคะ เป็นข้าว แล้วเราก็มาใส่นี่นะคะ เดี๋ยวซูชิ seasoning นะคะ เป็นน้ำปรุงให้มันมีรสชาตินะคะ มาใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็น่าจะพอใส่นิดนึงเพิ่มหน่อยนึง แล้วก็ใส่นี่ค่ะ งาขาวนะคะ ใส่งาขาว งาดำแล้วแต่เราจะชอบนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็คนค่ะ แล้วก็เป็นว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเวลาเขากินเขาก็จะห่อของเขาเองค่ะ เราไม่ต้องไปห่อให้เขา เมื่อก่อนก็ยืนห่อยืนตัด เอาทำไส้นู้นไส้นี้ โหกว่าจะเสร็จค่ะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้พอตั้งแต่เพื่อนบอกว่าไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก ผสมผสมทำข้าวให้เขาไปตั้งบนโต๊ะ เอาแผ่นสาหร่ายหั่นเป็นชิ้นๆไปตั้งบนโต๊ะ แล้วก็หั่นผักไปตั้งบนโต๊ะให้เขา แค่นั้นนะคะ แล้วก็ให้เขาห่อเองกินเองไปเลย เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะ ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยพอทำอย่างนั้น นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวชิมดู อร่อยค่ะ นี่นะคะ ซอสซูชิ นี่ผสมแล้วค่ะ ก็มีอันนี้นะคะ ได้วาซาบิเยอะ
Yeah.
นะนี่นะคะ อันนี้น้ำซอสของซูชินะคะ เราผสมไปวาซาบิ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสซูชินะคะ ผสมเข้าไปแล้วก็คน แล้วแต่เราจะชอบมากชอบน้อยก็เพิ่มเอานะคะ อันนี้
Don't put too much wasabi.
โอเค แล้ว mommy not put too much โอเค take that one เสร็จแล้วนะคะ ก็มีผัก แล้วก็มีอะโวคาโด มีแตงกวานะคะ แล้วก็มีสาหร่าย แล้วก็ข้าว แล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซูชิค่ะ แล้วก็ข้าวนะคะ เรามาทานกันเลยค่ะ โชว์เพื่อนๆว่าเขาห่อยังไง นะคะ ก็ใบสาหร่ายไป
I'm missing something.
ลืมใส่ข้าว นะคะ วันนี้คาโรไลน์สอนวิธีการ ทำ ห่อซูชินะคะ คาโรไลน์ชิ แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนไป นะคะ แล้วก็ แตงกวา โอเค แล้วก็เขาก็โรล จิ้ม ไหน นะคะน่ะ You like sushi don't you เนี่ย
Yep.
เขาชอบมากเลยนะคะ ซูชิเนี่ย เขาทานเนี่ย ข้าวเนี่ยหมดค่ะ ถ้วยนั้นก็หมดนะคะ เผลอๆแย่งถ้วยนี้อีกนะคะ เขาชอบมากค่ะ
Wait, do you want me to keep some salmon for you?
Yeah, keep some.
Okay.
Go, Jennifer.
Don't know.
วันนี้จะใส่อะโวคาโดนะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ใส่แตงกวาหน่อยดีกว่าเนาะ ใส่ครบสูตรเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จิ้ม Very nice, isn't it? I like because got salmon. It's nice, isn't it? อร่อยค่ะ แซลมอนอร่อย